เออร้องไห้ยังไงฮะเห็ด
น้องไห้เผ็ด
อื ม ไม่ต้องกินน้ำเลยเหรอ อืมไม่กินน้ำนะ เผ็ดไหมบอกอีบ้าดิ
เผ็ดไหม
แล้วแบมล่ะเผ็ดไหม
เผ็ด ไม่เผ็ดไหม แม่ฮะ
ไม่เผ็ด ไม่เผ็ด
ก็กินอืม
เดี๋ยวนะบ้าเลยบ้าเลย
ไม่ไหวแล้ว
บ้าเลยน้องไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว เผ็ดมาก
เมื่อกี้บอกมันจะเผ็ดเลย
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
ไม่เผ็ดอ่ะ เผ็ดแต่อร่อยเหรอ แล้วก็อิ่มไม่ต้องกินข้าว อิ่มน้ำ แล้วจะกินทำไมอีกเนี่ยมันเผ็ดอยู่นะ อืม แม่กินอันสีเข้มนี้แล้วกัน
ทำไมอ่ะ
หืม น่าจะเผ็ดเยอะไง
อืมเอ๊ะ เอาไหนบอกไม่เผ็ด ของพี่อ่ะบอกว่าไม่ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่แต่ว่าก็เผ็ดอยู่ อืม
อยากเฉยเฉย ทำหน้าเฉยๆวันนี้อ่ะ อ๋อทำหน้าเฉยๆเอาอยู่นะวะ
จะหมดอันแล้ว
อืม อืม